สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับหน้าหนาวเข้ามาแล้วครับพี่น้องลมแห้งครับมือทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ เช้านี้ครับพาพี่น้องมาเบิงงัวทองใส่ใหญ่ๆกับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่หนึ่งโคมครับพี่น้องนะครับอยู่กับบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัท
สวัสดีครับ
มื้อนี้จัดใหญ่ๆนะบ่าวนัทเนาะ
แม่นครับ
จัดแม่ทองนะครับมาให้พี่น้องตัวใหญ่กับแม่ลูกลูกตัวแม่หนึ่งโคมนะครับลมอาจสิแห้งเนี่ย ตอนหน้าพี่น้องนี่ท้องได้6 เดือน นะครับบ่าวนัทก็อยู่บ้านหน้าแต่นะครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผมไว้ใส่ไม้ให้พี่ บ่าวนัทนะครับเพราะว่าไม้ผมพังแล้วพี่น้องใส่ก็ที่มีเสียงและพี่จานละฟังเสียงพี่จาเป็นหลักเอาครับเอาราคากับส่งฟรี200 กิโลทุกชุดครับพี่น้อง เอา2ชุดครับแม่ทอง1ตัวครับแม่ลูก1โคม เบิ่ง งามๆก่อนพี่น้องใส่ใหญ่ก่อนครับตัวที่1เป็นงัวทองครับพี่น้องทองได้6 เดือนกว่ากับเจ้า ช็อกโกแลตนะครับท้ายสูงในบ่าวนัท
152ครับ
152ลูก2ในท้องนี่เนาะ
แมนครับ
ประกันท้องเนาะ
ครับ
เปิดจักบาทครับ
เปิดไป42,000ครับ
42,000ครับพี่น้องเอาบ่าวนัทเพิ่นห้องไว้42,000ใหญ่เป็นใหญ่พี่น้องเอ้ยครับ บามันลูกผสมพี่น้อง หูพร้อม นะครับท้องกับเจ้าช็อกโกแลตครับ วันที่ผสมครับวันที่28 เมษายน68ครับกำหนดคลอด1 กุมภาพันธ์69ครับพี่น้อง นี่ครับ 42,000ต่อรองได้ นะครับลำโตยาวนะลึกหูพร้อม นี่ครับ หน้าตาเพิ่นประกันทองเนาะ
แมนครับ
ประกันทองครับตกท้อนประกันใน15 มือกันครับ จมูกดำบ่สีคลิปหูดำครับ ลูกสองค่าทองนะครับ สูง152เปิด42ครับสมัยก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นแสน ใหญ่ของเพิ่นเลยล่ะ ขวัญจับสมองนี่ครับเครื่องเพิ่นเครื่องดำพ่อหางดำครับ โอ้ยอวดเป็นอวดพี่น้องเอ้ย42ห้องครับ เอานี่ครับทองกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับ วันที่ผสมวันที่8 เมษายน68กนกคอด1 กุมภาพันธ์69ครับมีใบมีหลอดครับ อายุขั้นเพิ่นได้6 เดือนกว่าๆฟังเสียงพี่จาเป็นหลักนะพี่น้อง ของหูแต่ละ เบื้องหลังเพิ่น ครับนมสีเต่าบ่มีติงนะครับลูกสองค่าทอง มักถือใจโทรมา42เพิ่นห้องครับเหรียญงัวใหญ่มือนี้ แบ่งปันมาน้ำบานเพิ่นว่า ลมแห้งๆโอ้นังนาดี ครับหน้าตาโหนกดี ควันจับจุหมองนะครับ เบิ่งได้หลายพี่น้องง่วงงามเอาน้ำลางเล็บนะครับกระเท่าบ่ลมบ่นอน โอ้ยงามของเพิ่นอยู่ <laughs> เอาผู้ใดอยากได้ง่วงงามบ่เชื่องสิครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องเบิ่งพุ่น 42,000 บาทนี้หันหน้าไปทางพุ่นเบิ่งข้างซ้ายบาดเอาม้วนไปทางพุ่นม้วนไปทางพุ่น เบิ่งสองฝั่งนะครับ เบื้องด้านซ้ายของงัวครับพี่น้องครับเอาหนังหนาแห้งหนาลึกอ้วนนะครับตัวใหญ่ สูง152ครับ ท้อง6 เดือน นี่ครับอ้วนๆใหญ่ๆสี่ครับเป็นห้องไว้42,000ครับต่อรองได้เด้อพี่น้องนะต่อรองได้นะครับค่าทุกค่าถอนประกันให้15 มื้อนะครับของประกันให้นะครับตัวท้องแล้วนะครับกับบ่าวนัทอันนี้คือชุดแรกเพิ่น หน้าตาเพิ่นพี่น้อง นะครับมักกับบ่าวนัทกระโทรมานะครับ นี่42,000ไปจูงยางจังหน่อยครับบ่าวนัทบัตรเรียบร้อยแล้ว เป็นขายางเพิ่นครับพี่น้อง ครับไปแล้วอ่ะต่อไปเบิ่งชุดต่อไปครับต่อไปครับชุดที่2ครับมาเบิ่งแม่ลูกครับเป็นว่าแม่ลูกลูกแม่ นะครับลูกสาว แดงๆเข้มๆให้พี่น้องลูกสาวช็อกโกแลตเพิ่นว่านะครับ อ่ะโคมนี่ครับเปิดจักบาทบ่าวนัท
เปิดไป27,000ครับ
27,000ครับพี่น้อง27,000นะครับต่อรองได้เด้อแม่สูงอะไรครับ
136ครับ
136บวกลบครับเป็นว่าลูกสองเนาะ
แม่นครับ
ลูกสองยืนครับ27ลูกโพดอะไรพี่น้องเอ้ย ลูกช็อกโกแลตมันวะ
ครับ
ไว้ประมาณ3 เดือนกว่า4 เดือนนี่แหละครับ แดงเข้มหนังหนาพี่น้องมึงต่างข้อเพิ่น โพดลายครับพี่น้องสดๆนะครับงอลูกสอง แดงๆนะครับหนังหนาๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ จมูกแม่สีดำนะครับชิบหูดำหูฟังสายแปดหน่อยนึงนะครับน่าจะก้อนน้ำมังจับไปละ ต่อ7พี่น้องส่งฟรี200 โลเด้อผู้ใดอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับร้อยผู้ใดอยากได้งัวใหญ่อยากได้งามๆแดงๆนะครับ ลูกเพิ่นนี่ตันเป็นตันพี่น้อง อ้วน หาลูกกระทอนประกันให้15 มื้อครับส่งฟรี200 โล โอ้ยบ่สงสัยเป็นยังลูกคืออ้วน พี่น้องมังนมติละ <laughs> นมแม่เพิ่น ว่าเป็นงัวแม่นม แล้วพอลูกเพิ่นอ้วนดอกนะครับนี่โคนหางเปเลดเป็ดครับพ่วงหางดำ เครื่องดำครับลูกสาวเพิ่นงัว ลูกสองครับ การเลี้ยงลูกถือว่าโอเคครับพี่น้อง27,000นะครับแม่ลูกลูกแม่ครับ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อกินหยาดีดีดอก ฟันจับอยู่หมองนังครับนะครับนมสีเต้า เล็บกระเทาปลบปนอดครับ เป็นชุดที่สอง ลูกช็อกโกแลตลูกกับฟันจับอยู่หมองนังครับที่ตันเดียวดีละ นี่ครับเมื่อนังเพิ่น ลำลางงามๆครับ แม่เพิ่นนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ งัวค่อนข้างจะเชื่องดี ชุดที่สองครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ให้เบิ่งฟังนี่ของลูกเพิ่นนะ บ่มีแต้มมีด่างครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่มเติมเพื่อความอ้วนเพิ่น นี่แม่เพิ่นนะครับเบิ่งเหลี่ยมตัวแม่เพิ่น น้ำนมดีครับผมเอา 27,000 ต่อรองได้นะครับ สนใจชุดใดครับโทรหาบ่าวนัทได้ครับพิกัดบ้านนาแต้นะครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ เกี่ยวเขาแล้วเบอร์แล้วบ่
นะครับ
เรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะเกี่ยวเขาขายเขาขายน้ำบอกแล้วแต่เด็กง้อไปเลี้ยงเด้อบืดบังลามพี่น้องโทรมาเด้อครับ เด้อ แม่ทองหนึ่งโตนะครับกับแม่ลูกหนึ่งโคม นะครับอ้วนลายพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่น ไปจูงครับเรียบร้อยแล้วลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย นะครับลมแห้งไปย่างจังหน่อยครับย่างให้เบิ้งนะ นะครับย่างปกติดีคือรถ อ่ะคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ